ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะพาไปติดตามกันค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่มี2พ่อลูกขับรถไปชนกับรถของตำรวจหลังจากนั้นก็หลบหนีไปค่ะที่สุดแล้วตำรวจสามารถสกัดจับได้นะคะพอจับได้พามาที่โรงพักโอ้โหคราวนี้2พ่อลูกมาทั้งสวนสัตว์เลยค่ะไปชมคลิปต้นเรื่องกันหน่อยค่ะ
ยิงผมทิ้งไปเลย ยิงทิ้งเลยสองคนเนี่ย
ตาจะไปไหนครับ
ผมจะไปจีน
เออ แล้วเจ้าที่เขาเรียกจอดทำไมตาไม่จอดอ่ะ
เรียกตอนไหนครับ
โอ้ยควายเอ้ยพวกมึงกระจอกโบสีไปทางพ้น
อ๋อ อ๋อ เออแล้วได้ดื่มไหม
ดื่มยอมรับแต่ลูก
ดื่มเบียร์ซื้อขวดหนึ่งกินสองคนพ่อ
กินคนเดียวสองคนกับพ่อ
อ๋อ
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
คุณผู้ชมคะฟังแล้วรู้สึกว่าสองพ่อลูกนี้เมาไหมคะตำรวจเตรียมจะให้ตรวจแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวไล่ฟังนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนโรงพักสภ.ประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะคือทั้งคู่เนี่ยเขาก็ยอมรับบอกว่าเมาดื่มสุรามาตั้งแต่เช้าแล้วกำลังจะขับรถไปทำงานบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นช่างทำสีรถ
อื้อฮือ
โดยในตอนแรกนะทั้งคู่เนี่ยพอขึ้นมาปั๊บโอ้โหด่ากราดตำรวจค่ะ
ครับ
ตำรวจก็เลยบอกว่างั้นตรวจเลยทั้งสองคนก็ไม่ยอมให้ตรวจหลังจากนั้นก็ไปด่ากราดพี่ๆตำรวจมาทั้งสวนสัตว์เหมือนสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมได้ยินนะคะพอตรวจปั๊บเนี่ยโอ้โหพุ่งสูงปรี๊ดเกินกว่ากฎหมายกำหนดคือ50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
อืม
271 ตัวเลขแบบนี้แดงแจ๋คุณผู้ชมผิดกฎหมายแน่นอนทั้งนี้เหตุการณ์ดังกล่าวค่ะเกิดขึ้นหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยเขาขับรถไปเฉี่ยวชนกับรถของพี่ตำรวจจราจรแล้วก็พยายามขับรถหนีแต่สุดท้ายถูกตำรวจไปสกัดจับได้ที่เขตเทศบาลประโคนชัยพอตำรวจจับได้ก็ไปเจอกับนายสำราญนายสำรวจค่ะขออภัยนายสำรวจนี้อายุ65ปีคนเป็นพ่อนะคะเป็นคนขับรถแล้วก็มีนายพรศักดิ์อายุ42ปีลูกชายนั่งเบาะข้างมาด้วยทีนี้ตรวจสอบภายในรถค่ะก็ไปเจอกับกีตาร์ไฟฟ้า1ตัวแล้วก็ไปเจอต้นเหตุขวดเบียร์อีกหลายขวดเลย
อืม
ตำรวจจึงนำตัวมาที่สภ.ประโคนชัยเพื่อทำการสอบสวนแล้วก็เกิดเหตุอย่างในคลิปเนี่ยค่ะต้องเบลอเอาไว้นะแต่เห็นชัดเจนว่าคือขวดอะไรแน่นอน ซึ่งเคสนี้คุณผู้ชมตำรวจบอกว่าถือว่าโชคดีนะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่ถ้าหลุดจากนี้ไปได้เนี่ยสภาพคนเมาสุราขนาดนี้ขับรถเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายมากๆแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีใครได้รับอันตรายถึงชีวิตไหมเบื้องต้นตำรวจจึงได้ตั้งข้อหาเมาแล้วขับนะคะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปซึ่งข้อมูลอีกชุดหนึ่งก็บอกว่าพี่ตำรวจเนี่ยพอเขารู้ว่าสองคนพ่อลูกเนี่ยขับรถชน
อืม
เขาขับรถตามสกัดเป็น10 กิโลเมตรเลยนะ
ครับขับหนีอ่ะแต่ว่าตอนแรกด่ากลางโรงพักอย่างที่ได้ยินนะสักพักไหว้สวยไหว้สวยอะลุ่มอล่วยหน่อยได้ไหม
ค่ะ ขอได้ไหมไม่ตรวจได้ไหม
ปล่อยปล่อยเออผ่านผ่านไปได้ไหมแหม
ไม่ได้นะกฎหมายคือกฎหมาย
271
พุ่งปี๊ดสูงขนาดนี้คุณผู้ชม
ครับ
เมาอย่าขับนะคะ
แล้วอายุไม่ใช่น้อยๆนะพ่อ 65ลูก42ไม่ห้ามกันเลย
65 ปี ค่ะ